สวัสดีครับเพื่อนๆครับ จากกระป๋องน้ำอัดลมนะครับที่เรา กินเสร็จแล้วนะครับ แบบชนิดต่างๆนะครับ มีหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ ก็ผมก็ได้ลองเอามานะครับทำเหยื่อนะครับเหยื่อปลอมนะครับในการตกปลานะครับ ผมก็ลองเอามาหัดทำดูนะครับ ตอนนี้ผมลองทำเป็นตัวไมโครสปูนก่อนนะครับ ก็เพิ่งได้มา2ตัวอีกตัวหนึ่งยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ พอจะเดาออกไหมครับว่าจากกระป๋องน้ำอะไรครับนี่ อีกตัวหนึ่งยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ น้ำหนักก็ ทั้ง2ตัวนี้ก็อยู่ราวๆ5กรัมนะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะประมาณ3กรัมครับ ก็จะบางลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอขยับนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ สีสันก็สวยงามครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาไป พ่นเคลือบแลกเกอร์ครับเพื่อให้มันเกิดความคงทนนะครับไม่ ถลอกนะครับแล้วก็ แวววาวนะครับ เพื่อดึงความสนใจของปลานะครับเวลาที่เราตีลงไปนะครับน้ำหนักดีครับแล้วก็ ผมก็เสริมนะครับ จะมีเสริมให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับเพราะด้วยตัวกระป๋องเองเนี่ยเขามันบางอยู่แล้วครับแต่ว่าผมก็เสริมให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นครับผมนี่ก็2ตัวนี้ก็พร้อมที่จะ ไปลอง ตีปลาได้เลยครับแต่อีกตัวก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับอีกตัวก็น้ำหนักสวยน้ำหนักดีครับก็ประมาณ3กรัมครับ ก็ยังเหลืออีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ว่าจะลองทำให้เสร็จก่อนแล้วก็จะไปลองตีนะครับเสา ในวันหยุดนี้นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้ครับหากเพื่อนๆสนใจก็เอาไปลองทำดูได้นะครับ ของผมก็ทำได้มาประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวหากคลิปหน้านะครับก็เพื่อนๆสนใจนะครับหากว่าใครสนใจเดี๋ยวผมจะลอง ทำนะครับ คลิปที่เกี่ยวกับการนะครับตั้งแต่ ทำนะครับจนเป็นได้ตัวไมโครสปูนมานะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับหากว่าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดนะฮะไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับ